สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ผม นาย Guardian เดียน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  คราวนี้เวลา เกือบตีสาม <laughs> อย่าถามว่าทำไมต้อง cast ดึกๆนะครับ ดึกๆมันเงียบนะ แล้วก็เหมาะกับเกมขนลุกสยองขวัญอะไรอย่างงี้นะ ซึ่งตอนนี้ก็ ขนลุกแล้ว เข้ามาขนลุกแล้ว ขอจบ part นี้แต่เพียงเท่านี้ครับ ทุย ไม่ใช่นะครับ ไปต่อเลยดีกว่า <coughs> จากตรงนี้ ไอ้แมวหัน หมุนข้อดิ ไม่ต้องหันนะ นะ แม่ โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล อะไรวะ Go where only one eye is open ไปเข้าไปในที่มีตาเดียวเปิดเหรอ อุ้ย อุ้ย ขนลุกเลย อุ้ย A large open mouth มีปากใหญ่ มีรู ปีนคานเข้าไปได้ มันบอกให้คานเข้าไปตาเดียวนี่ เฮียน่ากลัวเฮีย โอ้ ทำไมบรรยากาศมันเงียบๆวะ โอ้ ตอนนี้บ้านผมก็เงียบชิบหายนะ ในเกมก็ ตาเดียว open มึง open สองตา เอ้า ไงวะเนี่ย ไม่ดิ มีอะไรในตัว กูเห็นหน้ามึงแล้วไม่ไหวจริงๆว่ะ ไหนลองดิ ไปแม่งสองตา ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ โอเค มันไหวเข้าตาเดียว มันมีสองตา You think head อ่ะฮะ ก็ มัน ตาเดียวแต่มันสองตา มันมีหลับตากับสองตา หน้ามึงหลอนมาก เยี่ย ก็มันไม่มีอ่ะจะเอาไงกับกูวะ ฮัลโหล ไม่ต้องมีตัวโอ้ย ฮะ Close eye ก็ลืมตาดิวะ เอาอะไรแย่ตา Viola เอานิ้วจิ้มตามันเอานิ้วจิ้มตามันนิ้ว จิ้มไม่รับ Open eye Open eye เออ เฮ็ดเค โอ้ยขนลุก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  ทำไงวะ ทำไงวะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ หรือมันต้องย้อนไปทางเก่าวะ คือมันเป็นภาพวาดใช่ไหม มันก็ต้องมีอะไรบนกำแพงวะ เหมือนกันนะ ลอง แมวก็สำรวจมาแล้วนี่ ไม่มีอะไร อะไร มีอะไร มี จะเราเอาวะ โอเค one eye ถ้าดูจากตรงนี้ก็คือหลับตา ทางด้านซ้ายมือของเรา แล้วก็ขวา อุ้ย มองพี่อะไร ฮัลโหล ฮัลโหล ฮะ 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 ฮัลโหล ตึงโป๊ะ ตึงโป๊ะ ตึงโป๊ะตึง ตึงโป๊ะตึงตึงตึงโป๊ะตึง โอ้โอ้ What the เฮียอะไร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 อะไรออกมาวะ โอ้ กูกำลังตึงโป๊ะอยู่ดีเมื่อกี้เป็นเฮียอะไรไล่หลังมาวะ สัตว์โอ้ยชิ ฮัลโหล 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 A toy soldier with a fake gun ฮัลโหล อ่ะฮะ เดี๋ยวมึงเลื่อนเปล่า ไม่นะ โอเค ว้าว อือฮึ อะไรเอ่ย I study read people have different eye color อ่า ตาสีตาเหมือนกัน We know falling about women in the region purpose A woman eye color depend on one her hair โอ้ยเฮียอะไรเยอะแยะหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวก่อนดิ The four hair color silver โอ้ What the fuck What the fuck เงินดำโฟโอ้โอ้โอ้ มันไม่เกี่ยวอะไรใช่ไหม เอาอ่านนี่ดีกว่า You need not pay คุณต้องการที่จะไม่เล่น สรุปก็ให้กูจะให้กู need หรือจะให้กูไม่ได้ not need not not need ไม่เล่นใช่ไหมไม่เล่น ก็เชื่อ it lock There's some small text on the door. Make sound in four room สร้างเสียง แล้วไงวะ ถ้าเล่นแล้วเป็นไง ออกเซฟก่อนนะ คืออย่าโอ้ยเชี่ยหุ่น เมื่อกี้ message ยังไม่อ่านนะ Make sound in four room บอกเมื่อกี้เลย ถ้าเล่นแล้วเป็นไง Giant Piano โอเค เพลงเอ้า เอาโดนดูดซะงั้นน่ะ เย็ดเป็ด ไปห้องนั้นเลยเหรอ แล้วไงวะฮัลโหล ฮัลโหลอุ้ยบ๊ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลพอสัตว์ มาโค้ด แล้วไงวะ Small music box in missing it เอา อ๋อฮะ Big glass cupboard โอ้ยเฮีย โอ้ กูเล่นเพลงดีกว่าไม่เงียบเกิน ไม่ไหวแล้วมันอยู่ไม่ได้ โอเคมันบอกให้เสียง Play the music box with 12 12อะไรวะ12อะไรเนี่ย อ๋อ โอ้ ห้องดองสัตว์ Jack in the box โอ้ย Witch Diary โอ้ เริ่มร้อน I X R ไม่บอกใช่ไหมว่า X คืออะไร Lockman เหรอวะ I X all the friend who came to my house after that they were all eaten by the house X ไม่รู้อะไรแต่แบบเพื่อนมาที่บ้านนี้ตัวถูกกินหมดเลยเหรอ แต่มันยังไม่พอ ไม่พออีกเหรอ ขอร้องเถอะ ฮัลโหล Jack in the box ฮัลโหล yeah ไปแล้ว อุ้ย หันมองกูทำเหี้ยอะไร อ่ะทีครับ ฉะนั้นไม่ต้องเลยกระจก อะไรวะ อะไรของมึง What the fuck กูต้องมาเริ่มใหม่ ต้องมาเจอเมื่อกี้ใหม่หมดใช่ไหม อ๋อ เราต้องไป ฮัลโหล มึงถือปืนจริง มึงหลอก Make sound มึงไปห้องนั้นก่อนนะ โอเค A pumpkin with face อือฮึ ฮิตไฮล่ะ Blue eye see the skull. Blue eye Blue eye หาอะไรวะ Paint back ขนลุกอีกแล้ว ฮัลโหล อือฮึ มันไม่มีแล้ว เอาไงวะ อ่าฮะ เย็ดดนตรี ตึกตึกโป๊ะตึกตึกตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะตึกโป๊ะตึก อ้ว ฮัลโหล โอเค Blue eye see the skull แค่นี้เหรอ เท่ากันได้ไหม โอ้ยออกมาจากห้องที่ไร ขนลุกทุกทีเลยเว้ย โอ้ย เครียดเครียดเครียด นี่มันเกมหรืออะไรฮือฮัลโหล โอเค ไปแวว ฮัลโหล เย่โอ้ย no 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 ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย I can be the sun, I can be sand, and I can be a bird. Sun, sand, bird พระอาทิตย์ทราย แล้วก็นกเหรอ What am I แล้วฉันเป็นอะไร แล้วฉันเป็นอะไร Woman Man เป็นอะไร เป็นเก้าอี้เหรอ บ้าเปล่าวะ เป็นเลด เป็นสีแดง เป็นต้นไม้ เป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารซะงั้นI can be the sun เป็นพระอาทิตย์ เป็นทราย เป็นนก เป็นไม้ เป็นแล้ว what am I แล้วกูเป็นอะไร กูเป็นพืชแล้วกัน กูเป็นถั่วงอก โอเค เป็นถั่วงอก อ๋อฮะ จุดจุด ไม่ถูก อุ้ย โอเค ฮัลโหล เน่าแล้ว อือฮึ เป็นถั่วงอกไม่ได้เหรอ ก็อยากเป็นถั่วงอกอ่ะ เป็น <laughs> ถั่วงอกปลูกในทรายไง ปลูกในทราย เออ มีพระอาทิตย์ส่อง เออ มีนกมาจิกกินด้วย ไม่ใช่เหรอ งั้น นี่ไงตัวเป็นผู้หญิง ผู้หญิง ผู้หญิง yes yes incorrect อุ้ย โอเค เดี๋ยวก่อนนะ Sun Sand Bird นี่อะไรเป็นนาฬิกา เราคือเวลานะครับเวลา จะควบคุมทุกอย่างข้าคือนาฬิกา เย้ถูกต้อง ฮัลโหล อ้าวได้ Queen Key ฮัลโหล clock เย้ โอเค Sun Sunday Sand Hellgrass Bird Cuckoo Clock อ่ะฮะ Cuckoo Clock นกคุกครู ฮัลโหล พอไปแล้วไปแล้วไปไม่ต้องมีเลย เฮ้ อุ้ยไฟเปิดอันนึงเย้ ที่สุดอะ เนาะเดี๋ยวก่อนนะ A small turnkey with the queen engraved on the end อ๋อฮะ เซฟอีกที เพื่อความปลอดภัย ฮัลโหลอุ้ย ตกใจหน้าตัวเอง อุ้ย โอ้ยเจอมาแล้วก็ยังตกใจเนาะกูเนาะพระเจ้าช่วยกล้วยแขก Play Music Box with 12 12หมายความว่าไงวะ12เหรอ เมื่อกี้ได้ Queen Key คือถ้าเปิดไอเนี้ยแล้วแบบออกไปอ่ะไอทหารแม่งยิงไส้แตก คือตอนนี้มีไอเทมอยู่อันเดียวไงลองใช้ดินั่นไงใช้ได้เว้ย เยโด แล้วก็ โอเค อ่าฮะลองดูลองดูลองดู ฮัลโหลมึงออกมาสิ ออกมา Rich Diary อ่านแล้วอ่านแล้วอ่านแล้ว ปล่อยแอะแล้วพอกูออกปุ๊บมึงก็หันมามองกู ใช่ไหมแอะ ขนลุกไปชูชันไปทั้งตัว อ่ะฮะ ไปดีกว่าเว้ย ฮัลโหลแบบ เย้ เรียบร้อยครับ Mission Complete อ่าฮะ ฮัลโหล เย้ ว่าไงต่อวะ ขอไปดู เรื่อง โอเคไม่ play ก็ไม่ play อ่าฮะ Make sound info room ก็คือตอนนี้เหลือ เรื่อง ดวงตากันเหรอ เหมือนจะมี เรื่องราวเกี่ยวกับดวงตาหรือเปล่า Woman Eye Color Her Hair อ่าฮะ The four eye color brown and red. Silver hair woman. ผมสีเงิน ตาแดง ตาน้ำตาล Woman have either blonde red. Four hair color Four eye color are brown blue มึงใบ้เลยกูเนี่ย About woman region นะฮะ ชาวต่างประเทศอะไรเนี่ย ผม สีเงินดำทองแดง ตาสีน้ำตาล เขียว ฟ้า แดง กูมึนละพอละกูมึนนะครับ ข้าพเจ้ามึนมาก โอ๊บ เฮียออกมาตกใจมึงตลอดเลย โอเค อ่าฮะ สวัสดีดอกไม้อ่าฮะ beautiful lily นะครับ pumpkin เย้ blue eye see the score blue eye a painting black hair ฮะ มีอะไรบางอย่างอยู่ตรงข้ามเธอด้วยเหรอ ตรงข้าม ตรงข้าม อุ๊ย you see a white sheet ไม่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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อือฮึ silver hair black hair มันบอกว่า blue eye เหรอ blue eye blue eye blue eye white dragon หรือเปล่า blue eye ขอบูชายัน monster 3ตัวเรียก blue eye white dragon ออกมาผมทุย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  อืม เมื่อกี้ ว่าจำผมไม่ได้วะ อีกสองตัวแรกเงินกับดำใช่ไหมเงินกับดำเงินกับดำไปเลยเร็วๆเร็วๆเงินกับดำ แล้วกูจะรู้ได้ไงว่าตามมันสีอะไรวะ มั่ว มั่วมั่วแล้วกัน ความจริง โมนาลิซานะครับโมนาลิซาถ้าเป็น เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเป็นตัวที่ original จริงๆก็ต้องเป็นผมสีดำถูกต้องไหม ก็ต้องเป็นผมสีดำนะครับโมนาลิซาไม่ย้อมหมอยเอ้ยไม่ใช่ไม่ย้อมผมสีทองหรือสีแดงสีขาวปัญญาอ่อนนะ งั้นก็ต้อง เยิบตรงนี้ พูเอาออกมา อ๋อ เย่เป๊ะโอ้ เอ้า เชี่ยโมนาลิซา สันดานเป็ด เฮ้ย จังได้งานอย่างมึงดีเนี่ย หนึ่ง กูกด แล้วกูวิ่งยังไงอะไรสั่นๆอะไรดิทอร์เดเพน้องไง ให้กูทำไมให้กูตลอดอ้า กูจะฟ้องแม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูตื่นไปโทรหาแม่เลย โมนาลิซาฆ่ากู เอานะ 1 2 3 4 5ใช่ไหมใช่ไหมใช่ ว้า Mission complete โมนาลิซาก็อยู่ส่วนโมนาลิซานะมึง นะครับ โอเค ฮัลโหลWoman is gone ไปแล้วนะฮะ สบายใจ ว้าว โอ้ ก็ได้ sheet music มาก็ ตรงนี้แหละนะ เข้าไป ไม่เพดี้ โอเค อุ้ย ได้กุญแจ ใช่ได้ป่าวะ เดี๋ยวบ้าตะฮัลโหล ให้ตายเหรอ โอ๊ย แอบมองทำเหี้ยอะไร สัตว์นี่มีการแอบมองด้วย เอ้า ว้าว เอ้าเขียนได้ด้วยอุ้ยเหยียดเด้ ยังไงยังไงยังไงอุ้ยขึ้นไปได้ด้วย Last clock is not ticking อ่ะฮะเมื่อกี้ได้เดี๋ยวก่อนนะ ข้างหลังมันฉามทำไมแดงๆช่างแม่งเหอะเมื่อกี้ได้กุญแจ กุญแจพระราชามาก็เยิบดินั่นไง เยโด จุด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  The clock start ticking อ่าฮะแล้วไงมันเป็นเสียงเพลงไหนวะ Sound image in all room Yes unlock โอเคมันกูฉลาดเงี้ย Guardian fucker ฉลาดคิงคิง Hello cat Yeah โอ้ ขามึงอ่อนทำไม ขาอ่อนซะงั้นนะ โอเค เย่เย่ ว้า ผ่านอย่างรวดเร็วนะครับ ไปดิครับ
ฮัลโหล มีใครอยู่เปล่า
รูปปั้นผู้หญิง ทอล์กแม่งMy ring is not here แหวนฉันอยู่ไหนไม่อยู่ที่นี่ ควรจะไปถามกอลัมน์นะว่าแหวนอยู่ไหน โอ้ยมีรูแตกโอ๊ย มันล็อกอ่าฮะ อะไรวะ อุ๊ย เอ้า โอ้ฝืนเปิดไม่ได้ด้วย โอเคโอเค ไม่ฝืนก็ไม่ฝืนนะครับ ยัดโดโอ้หัวหลุดกันงี้เลย ขนตุ่นลุกเลยทีเดียว ไปดิวะ คุยไปคุยไปคุยไปพอแล้วพอแล้วไมลิงไมลิงไปหากอลัมซี่แซด มุดไปดิวะนั่นไง Witch diary I don't like because I can't going outside because I made no one love me อ่าฮะ เย้ ไม่รู้เลยอะไร แล้วกูจะไปไงอะ โอ้ เฮีย ให้กูไปไงวะ สัตว์เป็ด ไม่มีอะไรแล้วไอเทมอะ มันไม่มีอะไรจริงๆนะ ก็รู้ว่าแหวนหายจะไม่หาแหวนที่ไหนล่ะครับ ไมลิงไมลิง เอา flower อ๋อฮะนี่ก็ Witch diary เย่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 พอเถอะพอเถอะนะครับ อือฮึ กู อ้าว สัตว์เปิดไม่ได้แล้วเอ้ากำ สัตว์ ฮัลโหล
ฮัลโหล
กูไปเซฟก่อนแล้วแมวแมวแมว ฮัลโหล
ฮัลโหล
มึงมาไงอะกูไป save ก่อน ฮัลโหลแคทกูมาแล้ว พอเถอะมึงก็ save ไปหลายรอบ โอ้ มึงพังทั้งตัวไปเลยไป เดี๋ยวก็แขนเดี๋ยวก็ขาเดี๋ยวก็หัว เฮีย แม่งเอ้ย จุดจุด เอาไฟเพลท โอ้ ขอปิดตาข้างหนึ่งก่อน มีอะไรไหม มีอะไรไหม โอ้โห อุ้ย เข้าดิเข้าดิ อะไรอะไรอะไร อะไร อะไร อย่ามืดอย่ามืด อย่ามืดอย่ามืดอย่ามืด มายังมายัง อ้าวมาเหรอ โอเค เฮ้ยนี่มันห้องแรกนี่หว่าเฮ้ยโอ้ย กูเก่าได้ไหมอะ เดี๋ยวอุ้ย อุ้ย เดี๋ยวนะ ฮัลโหล อะไรเอ้ย อะไรอะ ที่ไหนเนี่ย เอาแมงส่งแมงสาบเหยียบกระจายเลยเค กูรู้ว่ามันเป็นคลองกองกระดูก ชิบหายแล้วอยู่ไหนเนี่ย แม่งเฮ้ย เอาอุ้ย ขอโทษ กูไปแล้ว ขอโทษนะ ถึงนี่วะ พอเถอะ มึงมาไง ถามจริงมาไง พอเถอะ ไม่ต้องสั่นอะไรแล้ว ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมไม่ไหวแล้วครับ <laughs> พบกันใหม่ part หน้า ตอนนี้รู้สึก ท้องไส้ปั่นป่วน เหมือนธาตุไฟเข้าแทรก เหมือนลมปราณจะไม่ค่อยดี ถ้าเล่นต่ออีกหน่อยอาจจะขี้แตกได้ พบกันใหม่ part หน้าละกัน นะจ๊ะ บ๊ายบาย ดวบ มวบ แมป บาย